อายุห้าสิบเก้าปีค่ะเออสุขภาพของตัวเองก็ก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่อาการที่เป็นมากๆก็เห็นจะเป็นเข่า อาการนิ้วล็อก เวลาเดินโดยปกติเป็นคนใจร้อนนะเดินเร็ว แต่ปัจจุบันนี้ดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนไม่ไหวเลยเดินเวลาจะก้าวขึ้นบันไดเนี่ยต้องจับเข่า ซึ่งซึ่งแล้วก็เหนื่อยง่ายอะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนชอบดูทีวีแล้วเปิดเน็ตนะคะท่านก็มาเล่าถึงอาการว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาพูดเนี่ยมันตรงกับ ตัวเราก็คือเข่า กับอาการนิ้วล็อกก็เลย จะเชื่อดีไม่ดีก็ก็ยังไม่เชื่อทีเดียวอะนะคะเพราะปกติจะมีคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกพอฟังฟังไปเอ๊ะ การที่เราจะเสียเงินสักนิดหน่อย เป็นการทดลองแต่ถ้าได้ผลคุ้มก็น่าจะลองดูนะก็เลยสั่งซื้อรู้สึกครั้งแรกจะสั่งซื้อแค่สามขวดก็ลองซื้อมาก็ยอมรับว่าขวดที่สองนี่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะคะมันมีความรู้สึกมือเรายังยังเจ็บและเจ็บมากขึ้นด้วยไอ้นิ้วล็อกเนี่ย พอกระปุกที่สาม อาการนิ้วล็อกนี่ยังไม่หายยังเจ็บเหมือนเดิมก็ยังบ่นนะอาจารย์อาจารย์หลอกเราหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมากินเกือบเกือบจะหมดกระปุกที่สามรู้ละ เออเข่าเราดีขึ้นอะ เราลาเราก้าวเดินปกติต้องจับเข่านะโอ้โหเหมือนคนแก่เราแก่ขนาดนี้แล้วเหรอ เอออาการเข่าหาย เราไม่เจ็บไม่เสียวไอ้ตรงเข่าเวลาก้าวอะฮะเท่าที่รู้ว่าได้ผลเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในความรู้สึกของตัวเรานะ เข้าไปเดือนที่สามเนี่ยโอเคเลย เราเดินได้เร็วขึ้นไม่เหนื่อยและข้อสำคัญที่สุดผิวพรรณ การหลับเนี่ยเป็นคนหลับยากมากเดี๋ยวนี้หลับแบบดีฟเลยนะพอตื่นมาเรารู้สึกเรากระปี้กระเป๋า เออแล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีเนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึก คุ้มนะกับที่เราลงทุนเราซื้อเข้ามากินน่ะ
อาจารย์ย้ำหน่อยว่าใครควรทานที่สุด
ทุกคนเลย
ค่ะ
มีลูกให้ลูกทานนะมีลูกมีหลานคุณเฒ่าคนแก่ในบ้านทานกันให้หมดเลยวันละเม็ดพอหรือสองวันหนึ่งเม็ดก็ได้
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพื่อปกป้องการเป็นโรคอย่างน้อยๆมันก็ปกป้องท่อเลือดเราได้ดีกว่าคนที่ไม่ทานเยอะมากเลยนะ
อืม
อย่างมะเร็งไม่เป็นแล้ว
ค่ะ
นะทานไปเพราะมันต้านดีที่สุดนะ
อ่า
คนที่เป็นโรคเกาต์โรครูมาตอยด์ต่อไปก็ไม่เป็นคนที่นิ้วกำลังจะลก
อืม
เริ่มเริ่มลกบ้างก็จะคลายให้หมดแต่ถ้าลกหนาเกินไปบางทีก็ต้องผ่าเหมือนกันนะนะ
ค่ะ อ่า อืม
เอาเป็นว่าพอเริ่มออกอาการเนี่ย เราทานป้องกันไว้ก่อน
อืม
นะครับ
จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึกสู่ BioAstin ผลิตภัณฑ์เสริมสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนประกอบสำคัญคือสารแอสต้าแซนธิน ที่สกัดได้จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก ด้วยโมเลกุลขนาดเล็ก สามารถซึมผ่านร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึง ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันโรคภัย ช่วยบำรุงสมอง บำรุงหลอดเลือดให้ยืดหยุ่น ไม่เปราะแตกง่าย
อาหารเสริมบำรุงสุขภาพ BioAstin ผลิตจากสาหร่ายแดง นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ของแท้ต้องบรรจุกล่องและมีสติกเกอร์ BioAstin ปิดฝากล่องเท่านั้น